สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปทำหมู่บ้านกัน แต่ตามจริงหมู่บ้านของผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแหละ จากที่ผมได้ปิดคลิปไปประมาณเมื่อ part ที่แล้วผมก็ได้ลงมือทำเลยก็ทำค่อนข้างที่จะนานเลยประมาณสักไม่ใช่ว่า สามสี่ ชั่วโมงหรอกก็ทำเวลาเป็นวันเลยแหละใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเพราะว่าผมต้องไปฟาร์มหิน หินที่ผมคิดว่าผมฟาร์มเพื่อที่จะเอาไปทำหมู่บ้านเหรอไม่ได้ใช้เลยผมใช้เป็น cobblestone ก็มันเปลืองของมากๆเลย เปลืองจริงอันนี้ เดี๋ยวผมก็จะต้องเตรียมของไปหมู่บ้านกันก่อนแล้วกันนะก็คือไม่ได้เตรียมอะไรไปหรอกเตรียมแค่ข้าวแล้วก็เตรียมโต๊ะเปลี่ยนสมุดเปลี่ยนสมุดอะไรเราเปลี่ยนอาชีพเออก็คือโต๊ะโต๊ะสมุดอะไรก่อนอื่นผมก็ต้องหาของก่อนนะไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่จะต้องใช้นั่นก็คือเออผมยังทำไม่ได้นี่ ผมต้องเก็บเอ่อ sugar cane ไว้ประมาณสักสองชุดแล้วกันนะถามว่าเก็บไว้ทำไมเพราะว่าตอนนี้ฟาร์ม sugar cane ของผมยังไม่มีเลยนั่นน่ะดิผมจะทำฟาร์ม sugar cane ได้แถวบริเวณไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะต้องคิดดูอีกทีเฮ้ยหรือว่าจะไปทำตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี วะก็อาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้อง craft เป็นสมุดก่อน ต้อง craft กระดาษแบบนี้มาก่อนเลย ต่อไปก็ตามด้วยสมุดแบบนี้ ต่อไปก็หาไม้ ไม้ผมมีหรือเปล่าเนี่ย ไม้ผมมีเยอะเลยแหละตอนนี้ เพราะว่าผมได้ไปขุดหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ออกทั้งหมดเลย เหลืออยู่แค่สามหลังนี่แหละ แล้วก็ craft แบบนี้ ได้ทั้งหมดโต๊ะ อ่า โต๊ะเปลี่ยนอาชีพก็คือโต๊ะสมุดได้มาทั้งหมด สิบห้า อัน ต่อไปก็เดี๋ยวต้องหาบล็อก slab ครับบล็อก slab ผมทิ้งบล็อก slab ไปค่อนข้างที่เยอะเลย ทิ้งไปหมดเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะต้องได้ใช้นะ ผมทิ้งไปหมดเลย เพราะว่าผมขุดเอาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ ก็มีเยอะอยู่แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยว craft เอาใหม่เลยแล้วกันนะ craft มาประมาณสักต้องใช้เยอะเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวต้อง craft มาประมาณสักหนึ่งชุดแล้วกันนะ ประมาณนี้ ได้กี่อันวะเนี่ย ได้ทั้งหมด สิบห้า อันเป๊ะเลย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เก็บไม้ไว้ตรงนี้ เอ่อ ไม้ไม่รู้ว่าจะเอาไปดีปะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ลองเอาไม้ไปดูด้วย ทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวเตรียมไม้ไปด้วยนะ อ่า เตรียมไม้ไปประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด อัน แล้วก็อันนี้ก็สมุดนั่นเอง ไม่ใช่สมุดสีกระดาษ สิ่งที่ผมจะเตรียมไปมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องคิดดูอีกทีนะ เออ ก็น่าจะมีประมาณนี้ เฮ้ย สิ่งที่ขาดไปไม่ได้นั่นคือข้าว ใช่เลย ต้องไปหาข้าว ไม่รู้ว่าข้าวผมมีหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ได้เอาไปเลี้ยง เอ็น พี ซี ก็ค่อนข้างที่เยอะแหละ แบบว่าเยอะมาก ฟาร์มข้าวตรงนั้นผมก็ฟาร์มไปจนหมดแล้ว ไม่รู้ว่ามันโตหรือยังนะ เดี๋ยวก็เผาเนื้อไปด้วยเลยแล้วกันนะโอเคมีถ่านไหมเนี่ย ไม่มีถ่านไม่เป็นไร อย่าเพิ่งเผาเลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนื้อของผมมีเยอะมาก เนื้อวัว ห้าสิบเก้า ผมว่าแถวๆบริเวณนี้ก็น่าจะมี เอ่อ เอ้ย ข้าวไม่มีเฉยเลย ไม่มีข้าว จากเมื่อคลิปที่แล้วผมก็บอกได้เลย ถ้าใครที่ดูคลิปผมจนเกือบจบนะ ว่ามันกระตุกมากเลยช่วงหลังๆ ระยะหลังๆนี่กระตุกมากเลย โอ้โห ต้องขอโทษด้วยละกันนะ เพราะว่าตัวเด็กขนาดตอนนี้ยังกระตุกเลย ผมต้องฆ่าวัวแหละ ต้องตีวัวนะ ตีวัวเพื่อเอาเนื้อ ไม่ใช่เพื่อเอาเนื้ออย่างเดียว เพื่อลดทรัพยากร อ่า ยังไง เพื่อไม่ให้มันกิน อ่า สเปคคอมเกินไปไง ถ้าเกิดว่ามันมีสัตว์เยอะ มันก็จะแหลกๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องตีก่อน ตามจริงก็ไม่อยากตีหรอก แต่มันต้องตีจริงๆ เดี๋ยวต้องตีให้หมดก่อนเลย ตีเพื่อเอาเนื้อแหละ ไม่ได้แค่เอาเนื้อนะ เอาหนังมาด้วย หนังก็ต้องการด้วย เพราะว่า อ่า ในช่วงเวลาที่ผมทำหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่แหละ ก็คือเราต้องฟาร์มวัวค่อนข้างที่เยอะเลย ฟาร์มวัว ใช่ ฟาร์มวัวแล้วก็ทำฟาร์ม sugar cane เออ ผมยังไม่ได้ทำฟาร์ม sugar cane เลย เดี๋ยวค่อยไปดูแถวหมู่บ้านก่อนแล้วกันนะ ว่าผมจะทำ อาจจะทำแถวบริเวณหมู่บ้านก็ได้ ก็อย่างที่รู้แหละว่าเมื่อ part ที่แล้วผมเดินหาหมู่บ้านแบบว่าค่อนข้างที่จะไกลเลย ประมาณเกือบ เกือบพันห้า ประมาณพันห้าบล็อก พันห้าร้อยบล็อกนะ ก็ถือว่าไกลอยู่แหละ ผมก็ได้ทำประตู Nether ก็คือไปทางลัดนั่นแหละ ได้ทำตรงนั้นด้วย มันก็เลยต้องใช้เวลานานที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวันก็คือไปทำ อ่า ทางเข้าประตู Nether แหละ จะหมดหรือยังเนี่ย ยังไม่หมดตอนนี้หนังได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ก้อน ก็สะสมไปเรื่อยๆ นี่เลยในตีให้หมดโอเคประมาณนี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขุดตรงนี้ด้วยมันโดนขวานค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วแหละเก็บเนื้อไว้ไหนดีเก็บเนื้อเออเอาไปเก็บไว้ด้านในดีกว่าถ่านผมก็ใช้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกมีประมาณหนึ่งชุดกับอีกครึ่งหนึ่งนะหมดเลยถามว่าเอาไปทำอะไรหมดก็เอาไปทำท็อตทำท็อตหมดเลยท็อตที่ได้ใช้อย่างประหยัดไหมไม่ได้ใช้อย่างประหยัดเลยแล้วก็ไม่คุ้มค่าด้วยท็อตเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ netherite มาหนึ่งก้อนนะไปขุดทางไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แหละก็ได้เจอหนึ่งก้อนเจอแค่ก้อนเดียวและตอนนี้จากเมื่อ part ที่แล้วเอ๊ะไม่ใช่เมื่อ part ที่แล้วจากหลายๆ part ก่อนก็เพชรตอนแรกมีอยู่สี่สิบสามตอนนี้ก็เหลือสามสิบหกแล้วเอามา craft ไอ้นี่ craft ไอ้นี่ craft pickaxe craft ขวาน craft อ่า shovel หมดเลยมันต้อง craft แหละมันจำเป็นต้อง craft จริงๆด้วยไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันต้องหาที่ขุดที่คงทนแล้วก็ไปขุดหมู่บ้านไงถึงมันจะไม่ได้เปลืองเหล็กเหล็กมันนี่ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะในการ craft anvil เนี่ยในอนาคตเนี่ยผมก็เลยพยายามที่จะ save เหล็กไว้ก็คือไม่เอาเหล็กไป craft ก็คือจะ craft เป็น diamond นั่นเองโอเคเดี๋ยวนอนก่อนอาจจะพูดงงๆหน่อยแล้วกันนะขออภัยด้วยแล้วกันโอเคเดี๋ยวนอนกันเลยนอนที่มันเช้าคำเดิมครับกัน monster มันเกิดกระแปะทอดไปแล้วมันก็ไม่น่าจะเกิดหรอกอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะจะพูดอยู่ทุกคลิปพูดย้ำอยู่ทุกคลิปอะไร ไม่รู้ว่าตอนที่ผมตัดคลิปไปเสียงรบกวนก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ น้อยมากเลยบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะเสียงรบกวนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเก็บหนังวัวไว้ก่อนหนังวัวเออเอาไป craft เลยเดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อนนะว่ามัน craft ได้หรือเปล่านะหนังวัวแล้วก็กระดาษลอง craft ดูว่าจะได้กี่อันได้ประมาณสักหกอันโอเคต่อไปก็ตามด้วยบล็อกเดี๋ยวต้อง craft บล็อก slab กันอ่า craft มาให้หมดเลยแล้วกันหนึ่งชุดกับอีกสิบสี่อันเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยว craft ผิด craft ผิดเฉยเลย ต้องหาไม้แปรรูปอันใหม่ต้อง craft เป็นไม้แปรรูปก่อนโอ้เสียดายไม่น่าไป craft มัวเลยผมเนี่ยลืมดูเลยต้อง craft แบบนี้ก่อนแล้วก็เอามาอัดบล็อกเป็นแบบนี้อ่าสมุดไม่พอนะต้องไปหาสมุดมาเพิ่มแต่ก็เก็บไว้ก่อนหนังวัวก็เก็บไป แล้วก็เนื้อเนื้อเก็บไว้นี่ก่อนไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเผานะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเหล็กเลยไม่ใช่ไม่มีเหล็กดิไม่มีถ่านเออไม่มีถ่านไม่มีเหล็กบ้าอะไรเราเก็บไม้ไปก่อนเก็บไปให้หมดประมาณนี้แล้วกันไม่น่าจะต้องเอาอะไรเข้าไปเพิ่มนะเดี๋ยวผมว่าก่อนที่ผมจะไปหมู่บ้านผมว่าต้องขุดข้าวแล้วแหละต้องเอาข้าวไปทำขนมปังแล้วก็ไปเลี้ยง เอ็น พี ซี เพราะว่า เอ็น พี ซี ที่ผมเลี้ยงไว้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตามจริงเตียงมันก็มีเยอะแหละเตียงที่ผมได้ craft ไว้ผมก็ไปวางไว้มันก็มีเยอะมันมีเยอะไงก็ต้องเอาข้าวเพื่อจะยังไงไปเลี้ยง เอ็น พี ซี แล้วก็ให้อ่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆไงพูดซะขยายพันธุ์แบบดูไม่น่าฟังเอาซะเลยแบบให้ เอ็น พี ซี อ่ามีประชากรเพิ่มเออคำนี้น่าจะดูดีกว่าขนมปังก็เอาประมาณสัก มันกะไม่ได้อ่ะมันต้องใช้เยอะนะขนาดว่าข้าวสามชุด craft ขนมปังได้แค่สี่สิบอันเอง มันก็ค่อนข้างที่จะ craft ได้น้อยเลยแหละถ้าเกิดว่าเราไปทำฟาร์มข้าวในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราไม่มีโอกาสที่ได้เก็บเกี่ยวข้าวหรอกเพราะว่า เอ็น พี ซี เก็บหมดเลยเกิดปุ๊บเก็บปั๊บอ่ะไม่ไม่เหลือแบบว่าตอนมันโตอ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บอีกประมาณสักหนึ่งแปลงแล้วกันแปลงนี้น่าจะเก็บแปลงสุดท้ายแหละ ที่เหลือก็ปล่อยให้มันโตไปก่อนตอนนี้มันฝรั่งของผมก็มีอยู่สองแปลงแล้วมีอยู่สามดิ สามเออใช่สามตรงนี้ก็ปลูกข้าวไปนิดหน่อยไม่เป็นไรต้องรอให้อ่ามันฝรั่งมันโตแล้วก็ขุดแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยโอเคทุกคนตอนนี้ข้าวของผมก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็เก็บเมล็ดข้าวไว้ต่อไปก็ ไป craft เป็นขนมปังกัน ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะ craft ได้เยอะเท่าไหร่นะ น่าจะได้แค่นิดเดียวไม่ถึงหนึ่งชุดหรอก ประมาณสัก สามสิบ อันนี่แหละ สามสิบ อันก็ถือว่าดี เอา craft ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ได้เยอะอยู่ ก็ถือว่าได้เยอะเลยแหละ เก็บของไว้เลยเก็บของที่มันเหลือ อ่า เก็บทอดไป ทอดผมก็เอาไปด้วย เผื่อได้แปะอะไรเพิ่มในหมู่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวเดินทางไปที่หมู่บ้านกันเลย ผมก็ได้ไปฟาร์ม เอ่อ ไปฟาร์มกล่องในปราสาท Nether ผมก็ได้เพชรมาสามก้อน ได้แค่สามก้อนนะ ตามจริงมันมี อ่า ตรงที่ผมได้ฟาร์มไปแล้วแหละ อ่า หนึ่งครั้ง มันจะมีอยู่สามก้อน แล้วมันก็มีอีกกล่องหนึ่ง ก็มีเพชรอยู่สามก้อนเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าเข้ามาใน Nether ทำไมมันมีหมอกเยอะวะเนี่ย ดูดิ หมอกโคตรเยอะเลย เป็นเพราะ shader ด้วยหรือเปล่า นี่ก็น่าจะเป็นเพราะ shader ด้วยแหละ เป็นเพราะ shader ด้วย ดูดิ หมอกค่อนข้างที่เยอะเลย แบบเยอะมาก ผมเปลี่ยน shader แล้วเนี่ย ตามจริงผมใช้ shader อีกตัวหนึ่งนะ ก็คือเป็นไงความละเอียดมันเยอะ มันเยอะมากเลย แต่ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น shader ที่แบบว่าไม่กินสเปคอ่ะ ก็คือเป็น shader ที่แบบเพิ่มแค่แสงเงาแล้วก็รายละเอียดน้ำมานิดหน่อย มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมองออกกันหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ หมอกค่อนข้างที่เยอะเลยแบบเยอะมาก เราต้องเดินจากตรงนี้ไปฝั่งนู้นประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบล็อก แล้วก็ต่อด้วยเดินไปฝั่งนู้นอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบล็อกเท่ากันเลย ในอนาคตที่ผมจะเอาน้ำแข็งมาวางไว้ใน Nether นะ แล้วก็ทำให้ไงแบบเราจะเดินทางสะดวกขึ้นก็คือใช้เรือ แล้วก็ไถลไปกับพื้น อ่า แล้วมันก็ไปง่ายขึ้นไง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีสมุดดีๆก่อน นั่นก็คือสมุด Silk Touch นั่นเอง โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เป็นที่เรียบร้อย ตอนแรกผมจะทำหมู่บ้านตรงนี้นะ ผมก็ได้วางเตียงนอนตรงนี้แบบยังไงแบบมั่วมากเลยวางสามเตียงสามเตียงแล้วก็วางไว้ตรงนั้น มันมี เอ็น พี ซี ทั้งหมด อ่า ประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวนี่แหละ ผมให้อาหารไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมก็ต้องขยับไปทำฝั่งนู้น ถึงจะมี อ่า ยังไง มีประชากรใน เอ็น พี ซี เพิ่มขึ้นไง ทำตรงนี้แบบว่ามันรู้สึกว่าพื้นที่มันจะโล่งเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ เอ็น พี ซี ไม่เกิดไง ผมก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นฝั่งนู้น ตอนแรกผมขังไว้ตรงนี้ก่อน ตามจริงตรงนี้รกกว่านี้อีกผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไป ขุดดินตรงนี้ออกก็ถือว่าดีแหละ ผมสามารถเอาดินไปทำฟาร์ม sugar cane ได้ ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมว่าไปนอนก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวต้องรอให้มันค่ำแล้วก็เข้าไปนอน ตอนนี้ประชากรในหมู่บ้านผมมีอยู่ประมาณหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตอนนี้ประชากรในหมู่บ้านของผมมี สิบเจ็ด คน เดี๋ยวผมนอนก่อนเลยละกันนะ ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว ตื่น โอเค ต่อไปก็ให้อาหารกันเลย ตรงนี้สามอันหนึ่งสองสาม ตรงนี้ด้วย เออ ให้เพิ่มไป ตรงนี้หนึ่งสอง ก็ให้แบบนี้ไปเรื่อยเลย ถ้าเกิดว่าประชากรในหมู่บ้านของผมมันเยอะ ผมจะไม่สามารถเข้าหมู่บ้านได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้เกมผมกระตุก แต่ผมก็จะให้มีประชากรอยู่แค่นี้พอ มีสิบเตียงก็มีสิบคน มีสิบเอ็ดเตียงก็มีสิบเอ็ดคนแหละ เดี๋ยวผมต้องวางเอ่อสิ่งที่ผมเตรียมมาก่อน นี่เลย วางไว้แบบนี้ แบบนี้ อ่า แล้วก็วางให้ครบเลย ตอนนี้ประชากรในหมู่บ้านของผมก็เปลี่ยนอาชีพไปประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องเช็คดูสมุดกันนะว่ามีอะไรดีบ้าง อ่า ตัวนี้ Infinity ก็ใช้กับธนูนั่นเอง และตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยได้ใช้เลย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ใช้กับดาบนะ ไม่ดีไม่ดี มันก็ดีอยู่แหละ ถ้าอ่าเอารวมกับสมุด enchant ที่มันดีๆนะ แต่มันก็มียังไง ข้อดีกับข้อเสียแหละ สมุดเมื่อกี้นะ อันนี้เออไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยนะ ถึงมันจะมีสมุดเพิ่มมา อันนี้ Unbreaking สาม เฮ้ย โอ้โห โชคดีมากเลย โชคดีมาก อันนี้ได้ Unbreaking สาม แล้ว ขาดอยู่แค่อย่างเดียว ถ้าเรายัง อ่าเนี่ย โอ้พูดละลิ้นพัน เราต้องโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ Mending กันเอง โอ้โห ลิ้นพันกันเลยทีอันนี้เอ่อ power ไอ วี ใช้กับธนูก็คือเพิ่ม อ่า damage กับธนูเองก็คือเพิ่มให้มันแรงขึ้น แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้เออใช้กับ อ่า ใช้กับหอกนะ อ่า ตัวนี้ใช้กับหอกนะ เออทำไมมันแพงจังเลยวะเนี่ย ใช้สมุด สี่สิบ เฮ้ย สมุด สี่สิบเหรอ หยอกเล่นไม่ใช่นะ ใช้สมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็ emerald สี่สิบ ทำไมแค่เปิดราคามามันก็แพงเลยวะเนี่ย อ่า ผมเช็คไปหมดหรือยัง เอ่อ น่าจะเช็คไปหมดแล้วแหละ มันจะมีสมุดบางอันนั้นที่ผมไม่ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับสมุดนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกัน อันนี้คือสมุดอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกอย่างคือไม่รู้หมด หยอกเล่นก็รู้อยู่แล้ว แต่ไหนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ เอ่อ น่าจะมีประมาณนี้ ที่เหลือก็ต้องรอ รอจนกว่า เอ็น พี ซี ทั้งหมดจะโตนะ นี่ดูเลย เฮ้ย เด้งดึงดึงเด้งดึงดึง ทำไมมันน่ารักจังเลยวะเนี่ย <laughs> ตอนที่ผมเล่น Minecraft สมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆนะ ผมเห็นลูก เอ็น พี ซี ไม่ได้นะ ผมหมั่นไส้ไงไม่รู้อยากจะตีมันมากเลยนะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านเลยนะ ก็คือไม่มีอะไรที่จะทำนั่นแหละ ที่เหลือก็ต้องรอ รอแค่เวลานะ รอจนกว่าฟาร์มวัว เออ ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องรอฟาร์มวัว รอจนกว่า อ่า วัวผมมันจะโตแล้วก็ตีเอาเนื้อ ตีเอาหนัง แล้วก็รอฟาร์ม sugar cane ด้วยเพื่อที่จะเอามา craft เป็นกระดาษ เอ้ยทำไมลิ้นพันกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าออกอย่าออก ฝนตกซะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมต้องกลับไปที่อ่าบ้านของผมนะ เพื่อที่จะไปเอาดินเออ แล้วทำไมเมื่อกี้ผมมาผมไม่เอาดินมาด้วยวะเนี่ย เพราะว่าผมจะได้ปลูก sugar cane ตรงนี้เลย เออ ผมว่าผมตัดสินใจไม่ผิดนะที่ผมจะปลูก sugar cane ตรงนี้เนี่ย ปลูกไว้ตรงหน้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลย ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวกลับไปที่หมู่บ้านกัน กลับไปที่หมู่บ้านเหรอ อันนี้คือหมู่บ้าน ส่วนที่ผมจะกลับไปนั่นก็คือบ้านนั่นเอง ดูดิสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไป ดูดูดู ดูสิว่ามันขุดยากแค่ไหนล่ะ ผมทำแค่นี้โอ้โหบอกเลย ขี้เกียจไปขุดนะ ผมก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นเลย กล่องตรงนู้นเหมือนกัน เฮ้ยกล่องตรงนู้นอาจจะมีดินก็ได้นะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ตอนนี้ก็เหลือบ้านอยู่แค่สองหลัง สามหลังฝั่งนู้นด้วย ผมก็ขุดไปไม่หมดแล้ว ดูดิท็อตของผมผมก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้หมดเลยแต่ได้ท็อตเนี่ยไว้ที่ผมมีเวลาว่างๆเนี่ยผมก็จะมาขุดเอาท็อตตรงนี้กลับไป ไปวางตรงที่มันดูอย่างที่เราอยู่อาศัยมากที่สุดอ่ะ ก็จะเป็นบ้านหรือไม่ก็ตรงนู้น ในกล่องนี่มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนอกจากเตียงนอนแล้วก็หินนะ อันนี้ล่ะ ไม้ มีดินไหมเนี่ย ไม่มีดิน ต้นไผ่ด้วยเดี๋ยวผมเอาต้นไผ่กลับบ้านด้วยแล้วกันนะ เอากลับไปบ้านเอาไปปลูกบ้านด้วย ตอนแรกที่ผม warp มาตรงนี้บอกเลย อ่า ประตู Nether ตรงนี้มันขึ้นไปอยู่บนหลังคา เอ็น พี ซี ตอนนี้ อ่า ตามจริงตรงนี้มันจะมีบ้านใช่ไหม ใครที่ดูตอนที่ผมเดินหาบ้านตรงนี้มันจะเป็น อ่า บ้าน บ้านที่มันปลูกข้าวได้อะ มันเกิดอยู่บนหลังคาเลย ผมก็ได้ขุดหมู่บ้านออกแล้วก็ เอ่อ ทำตรงนี้ให้มันดูดีขึ้น โอเค ไปเลย ตอนนี้ผมก็เจอ Unbreaking เป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็หา Mending แล้วก็หาอะไรอีกตั้งหลายอย่างเลย Efficiency แล้วก็ Silk Touch Fortune ก็ถือว่าต้องหาเยอะ หาเยอะพอสมควรอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอไปเรื่อยๆ ทุกอย่างต้องใช้เวลา เผื่อมันอาจจะไม่ได้เจอสมุดดีๆเลยก็ได้ไง มันต้องไงเปลี่ยน เอ็น พี ซี หลายๆเซตน่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนเซตกันบ้าง บางทีเจอแต่ Unbreaking อันเดียว อย่างอื่นก็ไม่เจอแล้ว เอาแล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ทางกลับบ้านอยู่ฝั่งนู้น จะเดินมาฝั่งนี้เฉยเลย เดี๋ยวก็หลงทาง เฮ้ยอะไร creeper นั่น เอ้ย creeper เอามาได้ไงวะเนี่ย อยู่ดีๆก็มา drop ต่อหน้าผมเฉยเลย เอาซอมบี้ก็มาด้วยตอนนี้ อยู่ดีๆก็ drop มาเฉยเลย คงต้องใช้ดินค่อนข้างที่เยอะเลย แล้วก็ใช้ เอ่อ ใช้ไม้ ใช้ไม้ แล้วก็ craft เป็นบล็อก slab เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูหลังด้วยเผื่อมี creeper เกิด ต้องใช้ไม้หรือไม่ก็ cobblestone ในการ craft เป็นบล็อก slab แล้วก็เอาไปวางปิดร่องน้ำไว้นะ เดี๋ยวต้องเช็คบริเวณนี้ให้ดีๆก่อน ไม่อยากให้ creeper มาระเบิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาระเบิดนี่ของหล่นหายหมดเลยเนี่ย ตรงนั้นมีซอมบี้ ตรงนี้มี skeleton creeper ตรงเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะเนี่ย อ่า creeper น่าจะหายไปแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเก็บดินมาก่อน เก็บดินไปให้หมดเลย กระเป๋าเกือบเต็ม เดี๋ยวต้องเก็บของไว้ก่อน เก็บอะไรที่มันไม่จำเป็น เดี๋ยวต้องเก็บขวานตรงนี้ไป เก็บขวานไปก่อน แล้ว แล้ว sugar cane ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ่า sugar cane อยู่นี่ อยู่เหลือแค่สามชุด เอ้ย เดี๋ยวไปเอาธงมาทำไมวะเนี่ย เหลือแค่สามชุด เออ ไม่ใช่สามชุดสิสองชุด โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วผมก็ต้องเดินกลับไปที่หมู่บ้านเหมือนเดิม แล้วผมจะตัดมาที่นี่ทำไมวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผม อ่า อยู่ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วแล้วกันนะ แปะท็อตเพิ่มแสงสว่างหน่อยละกัน ไม่ได้แปะเลย ถือท็อตมาก็ไม่ได้ใช้ ตรงนี้ด้วย แปะเพิ่มแสงสว่าง ผมก็เดินมาตั้งหลายครั้งแล้วนะเนี่ย ไม่ได้แปะท็อตเลย รอบนี้ก็ได้แปะสักที ตรงนี้ยังไม่ได้ขุดออกด้วยซ้ำเนี่ย เพราะว่าต้องขุดเพื่อที่จะได้ อ่า กดไง กดเพื่อเดินเร็วไง กดกระโดดแบบนี้เพื่อที่จะได้ให้มันเดินเร็ว มันจะเรืองแสง มันก็ไม่เรืองแสงนะเนี่ย ดูดิ มันเป็นหมอกๆยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยชอบ shader ตัวนี้เท่าไหร่นะ แต่มันก็ดูสวยแหละ แต่มัน มันเป็นหมอกมากเกินไปอ่ะ ไม่ค่อยชอบตรงนี้นี่แหละ มันก็น่าจะมี อ่า ให้ปรับอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าปรับตรงไหนไง ไม่เคยปรับอะไรเกี่ยวกับ shader เลย นอกจากปรับ low ปรับ high ปรับ medium อะไรประมาณนี้ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว ก่อนหนึ่งก็ต้องไปเก็บของก่อนนะ เก็บของที่มันไม่จำเป็น เอาแล้วผมจะถือไอ้นั่นมาทำไมวะเนี่ย ถือ อ่า ต้นไผ่มาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง craft ของก่อนนะ อ่า ต้อง craft ของในแถวบริเวณนี้ก่อน เดี๋ยวต้องทิ้งของแล้วก็ craft ของก่อน เอ่อ ทิ้งไอ้นี่ไปก่อน craft ตัว craft มาหนึ่งอัน เพื่อที่จะ craft กล่องเก็บของนั่นเอง เดี๋ยวผมจะ craft กล่องเก็บของประมาณสัก เอ่อ ประมาณ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกดผิด โอ้โห ไปกด shift แล้วก็กด craft เฉยเลย ผมไม่ได้กดผิดหรอก ผมกด shift อ่า มันไม่ได้มีแค่เมาส์แล้วแหละจะพัง ผมกด shift ใช่ไหม แล้วผมปล่อย shift shift มันไม่ยอมเด้งออกอ่ะ มันก็เลยต้องเป็นแบบเมื่อกี้แหละ ดีนะไม่ใช่การ craft อย่างอื่น ถ้าเกิดว่าเป็นการ craft อย่างอื่นแล้วก็โอ้โห สวยเลย ผมกด shift แล้วมันไม่ยอมเด้งให้ผมอ่ะ พอเวลากดไปมันก็เลย อ่า craft มาให้หมดแบบนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเก็บของที่ไม่จำเป็น อ่า ออกก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่จำเป็นในตอนนี้ก็คือ shovel แล้วก็เนื้อประมาณนี้ sugar cane ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะเริ่มวางจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องเริ่มวางก่อน ผมว่ามันก็น่าต้องใช้เวลาอยู่แหละ เสียดายนะ มันวางแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันวางได้จะเป็นอะไรที่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะ อันนี้มันวางไม่ได้ไง โอเค ได้ตัดมาอีกทีตอนที่ผมวางเสร็จแล้วแล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลาด้วย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตามจริงมันก็ไม่เสร็จหรอกผมคิดว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน ต้องรอให้ sugar cane ของผมมันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยอ่าค่อยเอาดินมาวางใหม่นะ ที่เหลือก็เก็บดินไว้นี่ก่อนต่อไปก็ปลูก sugar cane ได้เลยมันจะมืดแล้วนี่นะเดี๋ยวต้องวาง sugar cane แล้วก็ไปนอนก่อนดีกว่านะ ผมว่าผมต้องได้สร้างบ้านแถวๆบริเวณนี้อีกหลังแล้วแหละแล้วก็เอาของมาไว้ตรงนี้ประมาณสักส่วนหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยไปย้ายของมาดีกว่าเพราะว่ามันต้องใช้หรือไม่ก็ทำแค่บ้านไว้เฉยนะแล้วก็ ประมาณนี้แหละทำแค่บ้านเฮ้ยทำไมมันดูแบบมืดแล้วแสงมัน drop เลยวะเนี่ย โอเคเดี๋ยว ปลูก sugar cane เสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำบ้านอีกหลังตรงนี้แล้วกันนะก็รอให้ sugar cane มันโตไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วก็มาทำอ่าบ้านไม่รู้จะทำบ้านแถวๆไหนนะแถวๆบริเวณนี้ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวต้องวางแล้วก็ไปรีบนอนดีกว่าผมรู้สึกว่าน้ำแถวๆบริเวณนี้มันน้อยมากเลยนะเนี่ยน้อยมาก ก็ดิมันแค่ประมาณนี้เอง ตามจริงในการทำฟาร์ม sugar cane มันต้องใช้น้ำแค่ไหนก็ได้นะแต่ตามจริงผมอยากได้น้ำที่มันเยอะกว่านี้ไงแถวมันสั้นอ่ะอยากได้แถวที่มันยาวๆกว่านี้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปนอนกัน อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่แหละผมว่าทำบ้านที่แถวบริเวณนี้ก็ได้นะหรือไม่ก็ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำ หมู่บ้านกันเฮ้ยไม่ใช่ทำหมู่บ้านสิทำบ้านกันโอเคเดี๋ยวนอนกันนอนเสร็จแล้วก็ปิดคลิปกันเลยรอให้ผมมีเหล็กเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาซ่อมก็ได้นะอันนี้เนี่ยเอาเดินนี้ไปซะแล้วโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ปิดคลิปกลางสายฝนกันเลยทีเดียว